สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัทดีซีคอนซัลแทนเสนอ
พี่หนุ่มคะถ้าเกิดว่าน้องอาจจะเป็นนกอย่างเงี้ยค่ะแบบนกตุยอ่ะน้องตกเป็นได้สบายเลยแปลว่าอะไรคะพี่
เป็นได้สบายเลย character ได้เสมอ
เหรอคะ
เฮ้ยเป็นสิ่งที่ number one สิ่งที่เราต้องการคือในด้านของ service mind แล้วก็ friendliness ของการที่เป็นแอร์
อ๋อ ต้องมีมิตรไมตรีออกไป
ของเราเอง มิตรไมตรีสำคัญที่สุดอ่ะ
มีหัวใจในการให้บริการคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำดีที่พ่อทำของเราวันนี้ยังอยู่กับผู้บริหารสูงสุดนะคะของนกแอร์นะคะคุณพาทีสารสินค่ะพี่ดุงเล่าต่อเพราะเรื่องของพี่ดุงเนี่ยมีหลายอย่างที่อยากจะให้คุณอยากจะแชร์กับคุณผู้ชมด้วย
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยขอพูดถึงเรื่องของความเป็นตัวตนของพี่เลยนะคะพี่เกิดมาในตระกูลสารสินกดดันไหมคะพี่ในเป็นถูกจับตามองเป็นพิเศษหรือว่าใช้ข้อนี้เป็นประโยชน์ยังไง
พี่เองนี่ไม่ได้เอาไอ้นามสกุลเนี่ยเป็นหลัก
อือฮึ
ว่าเราจะต้องเป็นแบบไหน แต่มองจากคุณปู่
ค่ะ
ซึ่งเคยสอนคุณย่าคุณพ่อคุณแม่ที่สอนมาเนี่ย เราเอาตรงนั้นเนี่ยมาใช้มากกว่า พี่ไม่ถือเคยมองเลยว่าเราเองต้องเก่งกว่าคนอื่น แล้วก็ดีกว่าคนอื่น
อืม
เหนือคนอื่น เหนือคนอื่นที่สำคัญที่สุด เพราะคนชอบบอกว่ามันไฮโซแล้วมัน
ใช่ลูกผู้ดิบผู้ดี
อะไรแบบนี้ซึ่งพี่เองเป็นคนไม่ชอบ
ค่ะ
พี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะติดดินมากๆติด
มากกว่าหนูอีกอะพี่
ดินเหลือเกินติดดินจนคนงงว่าติดดินได้ขนาดนี้ แต่ว่า
<laughs> แบบเฮ้ยขอดู
เราเป็นคนมองตัวเราเองเป็นอย่างนั้น
ก็ดีเลยค่ะก็ทำให้มีความสุขด้วยคนรอบข้างเขาก็ไม่เกรงต่างๆนานา
ใช่ เขาก็ไม่เกรงไม่มีใครเกรงเพราะว่าพี่ทำตัวเองให้มีความสุข
อืม ดีค่ะแล้ว ในเรื่องพี่ดุงเป็นนักเรียนนอกอันนี้เรามาสู่รายการทำดีที่พ่อทำพี่ดุงเป็นนักเรียนนอกใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศรู้สึกยังไงบ้างที่ ประเทศไทยของเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ก็นี่เป็นสิ่งที่พี่ค่อนข้างอยู่อังกฤษตอน ตั้ง10 ขวบตอน10 ขวบ
ฮะ
เราก็ภูมิใจว่าเราเองก็มีนะ
อืม
กษัตริย์ของเราเราก็บอกเนี่ยที่เมืองไทยประเทศไทยของเรานี่ก็มี king เหมือนกันฝรั่งตอนสมัยอายุ10 ขวบก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ค่ะ
บอกอ๋อจริงเหรอ สงสัยมีทุกประเทศหรือเปล่า
แต่เด็ก10 ขวบเนาะ
เด็ก10 ขวบเราก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ประเทศไทยเนี่ยในเอเชียนี่มีประเทศเดียวที่เป็นแบบเนี้ย
อ่ะ อืม ค่ะ
เราก็พูดตั้งแต่เด็กแล้วเพราะฉะนั้น
แล้วคิงของเรารักประชาชนด้วยอย่างเงี้ย
เราก็พูดมาเรื่อยๆนะแล้วก็เราก็ไปถึงอเมริกาก็บอสตันก็
ค่ะ ค่ะ
ในหลวงก็ไปสู่ที่บอสตัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองก็จะมี square ที่เป็นของ king ของเราอยู่ฝรั่งเขาก็พูดถึง เพราะฉะนั้นเองนะ
อืมเราก็ภูมิใจนะคะ
เราภูมิใจว่าโอ้โห ของเราอยู่ถึงบอสตันไปเรียนมหาวิทยาลัยที่โน่นก็อยู่แถวๆนั้นก็
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม
ได้เห็นนะ
เราก็ภาคภูมิใจที่ประเทศไทยของเรามี
ใช่
คิงที่รักประชาชน
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็รัก king ของเราด้วยเหมือนกัน
ทุกคนไทยรักคิงของเรามากด้วยนี่
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้อย่างนี้ค่ะพี่ดุงคะครั้งก่อนพี่ดุงได้เคยเกริ่นนิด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 ว่าเคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วก็ได้กราบบังคมทูลบางสิ่งบางอย่างและพระองค์ท่านก็มีรับสั่งบางสิ่งบางอย่างด้วยฟังแล้วอยากจะให้แชร์แต่
คือ
ไปแชร์ที่อื่นเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยเพราะเหตุอันใดอ่ะ
ออกไปแชร์ที่อื่นอ๋อ
ทั้งคุณพ่อพี่ดุง ทั้งพี่ดุงเองค่ะถึงรักพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย
นี่กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะอยากให้พี่ดุงอะค่ะได้เล่าเรื่องถึงครั้งเมื่อได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านได้กราบบังคมทูลอะไรพระองค์ท่านคะ
คือพี่เข้าเฝ้ากับในหลวงเนี่ยทั้งหมด
โอกาสไหนคะ
2 คนในชีวิต
อืม
ครั้งแรกคือตอนพี่อายุประมาณ 8 7 8 ขวบ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อพี่ทำงานอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วกำลังจะไปเป็นทูต
อ๋อไปประจำการนะ
ประจำการก็ไปเข้าเฝ้าในหลวงเพื่อ
อืม ค่ะ
ได้รับสาร
ค่ะ
ก็ได้ไปเจอท่านหนหนึ่งแล้วก็อีกหนหนึ่งก็คือเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
วันเกิดคุณพ่อพอดีคือพ่อพี่เป็น
ค่ะ
ราชเลขาของในหลวง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาวันเกิดเนี่ยท่านก็ให้เข้าเฝ้าที่จำความได้คืออันล่าสุดคือท่านเป็นห่วงเป็นใย ประเทศของเรามากตลอดเวลา
ค่ะ พี่คิดว่าเพราะเหตุอันใดอ่ะ ทั้งคุณพ่อพี่ดุง ทั้งพี่ดุงเองค่ะถึงรักพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้ถ้า เบบีถามอะค่ะ
ที่พี่ได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กมาเนี่ย หลายๆคนนะเด็กหลายๆคนอาจจะไม่ได้สัมผัสท่านจริงๆเพราะว่าก็แน่นอนชีวิตท่านมาถึงสมัยนี้ก็อายุมากแล้ว
เด็กก็จะไม่เคยทันตอนที่ท่านทรงงานหนัก
ประชน ก็ไม่ทั นตอนที่ทรงงานหนักแต่สมัยพี่เนี่ยคือหมายไม่ได้สมัยหรอกก็ไม่20 ปีที่แล้วเนี่ย
พี่ดุงเห็นอะไรบ้าง
เห็นตลอด ว่าท่านเข้าไปทำอะไรบ้างจะเป็นฝนหลวงหรือจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ที่ท่านทำเนี่ยทำให้เห็นชัดเจนว่า ในหลวงมีความสำคัญเท่าไหร่ในชีวิตของเราทุกวันนี้และหลายๆอย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ย คือหลังจากที่ท่านได้ทำมา
ผลลัพธ์ที่ท่านเคยได้
ผลลัพธ์จากที่ท่านได้เคยได้ทำมา
นี่แหละก็เป็นเหตุผลที่คนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยจะได้ทราบว่าทำไมรุ่นพี่ดุงรุ่นคุณพ่อรุ่นอาตุ้ยถึงได้รักพระองค์ท่าน
และถึงได้เอาภาพพวกนี้มาใส่ในโรงหนัง
อืม
เวลาเราข่าววอเนี่ยใช่ไหมเราก็ดู
ใช่ใช่
ทำไมถึงตรงนี้เพราะว่าเวลามันเป็นข่าวสมัยนั้นเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่ามันใช่
มันเรื่องจริง อืม
มันไม่ใช่แค่ภาพขาวดำมันเป็นอะไรที่มัน affect กับคนจริงๆนั่นแหละ
แบบที่เราเห็นในโรงหนัง อืม
ถึงได้เวลาเราเข้าข่าววอทุกวันนี้บางทีน้ำตาคลอนะแบบเพราะว่าเราก็เห็นใช่อันนี้แหละ
เห็นถึงความจริงของมัน
นี่ความจริงของมันเอง
ค่ะพูดถึงเรื่องขาวอคือเพลงสรรเสริญพระบารมี
ใช่พี่ก็เรียกข่าววอภาษาง่ายๆ
ใช่ใช่เพราะว่าเด็กๆก็เรียกขาวอค่ะ ซึ่งเนี่ยค่ะก็จะได้เห็นภาพต่างๆพระบรมฉายาลักษณ์ก็เช่นเดียวกันค่ะพี่ดุงมีพระบรมฉายาลักษณ์องค์ไหนเป็นดวงใจคะ
แมคโคร สินค้าครบบริการดีราคาถูก Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
พระบรมฉายาลักษณ์องค์ไหนเป็นดวงใจคะ
ก็เป็นภาพที่พี่ได้ถ่ายร่วมกับท่านอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันมีเราอยู่ในนั้นด้วย
มีครอบครัว
<laughs> มันมีเราอยู่ในนั้นในครอบครัวใช่
อืม ค่ะเป็นโอกาสของวันไหนคะ
โอ้ยเป็นโอกาสตอนวันเกิดพ่อพี่ตอนนั้น
อ๋อ
ก็เป็นไม่บ่อยมันไม่บ่อยนะในชีวิตของเราใช่ไหมที่สัมผัสในหลวงแล้วเราอาจจะโชคดีที่เป็นหนึ่งในไม่รู้กี่ล้านคนที่ได้เข้าใกล้แล้วได้เข้าสัมผัสถึงแบบนั้น
ใช่ ค่ะ อ่า มีภาพ ถ้าพี่ดุงมีโอกาสอีกสักครั้งได้เข้าเฝ้ามีอะไรอยากกราบบังคมทูลพระองค์ท่าน
จริงๆแล้วอยากจะกราบบังคมทูลว่าให้ท่านพักเถอะเพราะว่า
อื ม
ทำมาเยอะแล้ว
เพราะทุกครั้งที่เจอท่านถามแต่ประชาชนเป็นยังไง
ใช่ถ้าพี่ว่าสำหรับ as a person ก็อายุมาก คือเราเบิร์ด เราให้เอาน้ำหนักไปถ่วงไว้กับท่านเนี่ย เยอะเหมือนกัน
ขอบคุณพี่ดุงมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันสิ่งต่างๆเหล่านี้
จ้ะ
เป็น ลูกผู้ลากมากดีที่ไปเรียนรู้ชีวิตของคนอื่นๆในแง่มุมของคนอื่นแล้วก็ทำออกไปเพื่อคนอื่นด้วยขอบคุณพี่ดุงมากเลยนะคะเป็นเกียรติมากแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างขอบคุณมากจริงๆนะคะเวลาของทำดีที่พ่อทำหมดลงแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
แน่คำนี้ลาพร้อมกันด้วย
คราวนี้ลาพร้อมกันใช่ QD QD
DC ชื่นชมทุกความดีครับ